เอ ไอ
อืม
ที่ทุกคนมองกันว่าแพงแล้วแพงหรือเปล่าแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฟองสบู่ไหมคะ
ฟองสบู่ไหมครับ ผมคิดว่าไม่ไม่ฟองสบู่ ผมคิดว่า
อืม
อืม
ไม่ฟองสบู่
อ่า พี่ณฟันธง
เอ่อ ครับเออแต่ถามว่าจะเกิด correction ได้ไหมกับหุ้นพวกนี้ หรืออะไรที่เป็นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถามว่าเป็นโอกาสที่ถ้าเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
เป็นโอกาสให้ซื้อ
อ่า
และสะสม วันนี้เนี่ย
ค่ะ
benefit เนี่ยมันมัน across value chain เพิ่มขึ้นมานะ
อืม
อืม
ครับเเราเริ่มจากเรื่องของ chips ก่อนนะครับเรื่องของ
อืม
foundry นะครับเรื่องของ memory อะไรก็ตามตอนนี้เริ่มเห็นนะครับไล่ไปถึงโครงสร้างพื้นฐานซึ่งต้องทำรองรับนะครับ
อืม ค่ะ
infrastructure ต่างๆนะครับไล่ไปถึงเรื่องของ
เออค่ะ
power supply
เออ
อืม
หรือว่าเรื่องของ
energy
energy นะครับแล้ว energy พวกนี้เนี่ยไม่ใช่เป็น
ค่ะ
energy เหมือน สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ใช่
อืม
energy พวกนี้เป็น energy สะอาด
ค่ะ
เป็น clean energy เป็น energy ที่อยู่กับเราในฝั่งระยะยาวเพิ่มขึ้นทำให้
ค่ะ อืม
ครับ
เกิดความยั่งยืนเพิ่มขึ้น พวกนี้เนี่ยจะทำให้เกิด capital expenditure
อืม
ทั้ง value chain
อืม
มหาศาลมากกว่า
ค่ะ
hyperscaler หรือว่าพวก
เจ็ดนางฟ้า
เจ็ดนางฟ้านะครับกับ Google Meta Amazon พวกนี้ที่เขาลงทุน
อืม ค่ะ
อันนั้นเราทราบกันอยู่แล้วว่าเขาจะลงทุนกันเยอะ
ค่ะ
อ่าใช่
มากแต่
ค่ะ
value chain ทั้งหมดเนี่ย
อืม
มาอีกเยอะ
นะครับทั้งหมดเนี่ยยังมาอีกเยอะ แล้วก็จะเกิดการสร้างประสิทธิภาพประสิทธิผลและสินค้าใหม่ๆ
อืม
เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับให้กับระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนและ support เช่นกัน
ค่ะ อืม อืม
นะครับ